อ่าตอนนี้เราอยู่ตรงตรงจุดที่เราอยู่เนี้ยนะฮะเป็นตรงตรงกลางของของแปลงเราเลยเนาะอันนี้ก็คือไล่มานี่ก็เป็นพื้นที่เราหมดไล่มาตั้งแต่ลานมัน แล้วก็ถนนนี้เป็นถนนของเราเนาะที่ว่าเกษตรกรเขาเอ่อสำหรับมาปลูกมันนะอันนี้ก็เป็นถนนตามตามที่ในที่เรานะครับอันนี้ก็ซ้ายขวาเลยเนาะเดี๋ยวเราดูไปว่าอันนี้ก็ก็เป็นทางด้านทางด้านซ้ายถ้าเรามองจากหัวแปลงลานมันมาเนาะอันนี้ก็ที่ยาวนะครับ ที่ใหญ่มากใหญ่มากก็คือ เอ่อ ถือว่า ถือว่าแล้วก็ที่เป็นดินดีด้วยเนาะแทบจะไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยก็ เกลี่ยสามารถถ้าทำโครงการโซลาร์ฟาร์มก็ ก็เหมาะเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ไล่ไปถึงตรงนู้นเนาะนะ ลึกลึกลึกลงไปนะคือเป็นที่เราเนาะอันนี้เลยตรงกลางตามตามรูปนะครับตามรูปโฉนดที่ส่งไปเนาะ เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็เป็น ถนนที่เกษตรกรเขาก็ตัดไปแหละเพราะว่าต้องไปปลูกมันข้างใน นะอันนี้ก็เลยตรงกลางตรงตรงจุดสามแยกเลย ที่กว้างมากนะครับก็สามารถที่จะ ทำโครงการได้เต็มเลยนะ เนี่ยไล่มาเพราะว่าแปลงมันอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้นแปลงมันแล้วก็ไล่มานะครับ แล้วก็ไล่มาโอเคทวนอีกทีนะจากแปลงมันนู้นมา เลาะมาเป็นที่แปลงใหญ่มากนะครับอันนี้เป็น ถนนของเกษตรกรก็คือทำในที่เรานี่แหละนะครับแล้วก็ เอ่ออันนี้เป็นที่ซ้ายขวานะอันนี้ก็ไล่ไปซ้ายขวา ก็ จริงๆก็เส้นนี้ ที่ถนนในแปลงเรานี่ก็เป็นสำหรับ maintenance ได้นะถ้าเราจะวางแผงซ้ายขวานะ กว้างมากนะครับ อันนี้คือมันสุดลูกหูลูกตานะ ไกลเลยนะครับถนนเนี้ยไกลมากสุดลูกหูลูกตา เพราะว่าที่เรามันก็ลากยาวไปเนาะ โอเคแล้วก็ ดูแล้ว กว้างใหญ่ ไม่ติดภูเขา ไม่มีน้ำท่วม นะ โอเค สวยมากครับที่สวยมาก